ไม่นอนโรงพยาบาลบ้าง นอนบ้างคืนเดียว แล้วก็กลับบ้านได้เลยอย่างเงี้ยค่ะ เราก็มีความรู้สึกว่ามันไม่นอนไม่ได้สิ มันเป็นผ่าตัดใหญ่อะไม่ว่าคุณจะใช้เทคนิคอะไรมาทำก็แล้วแต่ คือขนาดผ่าตัดคลอดลูกอะคุณยังต้องนอนเลยอะอันนี้คุณมันก็ต้องนอนอะเนาะนิดนึงเพื่อความปลอดภัยของเราอีกสองโรงพยาบาลที่เราพูดถึงมาเขาก็มีนอนเหมือนกันโรงพยาบาลแต่ว่ามันนอนแค่คืนเดียวแล้วก็กลับบ้านได้เลยนั่นแหละค่ะมันคือความปลอดภัยมันคือความความอุ่นใจของเรามากกว่า
คุณหมอคะทำไมตัดหนังหน้าท้องที่ดิอาทถึงต้องพักสองคืนคะ
ผ่าตัดหนังหน้าท้องนะครับเป็นการผ่าตัดใหญ่นะครับผมดมยาสลบค่อนข้างนานเพราะฉะนั้นหลังผ่าเนี่ยการพักฟื้นและก็อยู่ในการดูแลของแพทย์นะครับของพยาบาลเนี่ยก็จะเป็นอะไรที่ปลอดภัยกว่าก็การดูแลหลังผ่าตัดการฝึกบริหารปอดการให้ยาแก้ปวดรวมถึงการดูแลแผลผ่าตัดนะครับผมก็จะเป็นอะไรที่ปลอดภัยนะครับผมเราจะให้กลับบ้านนะครับเมื่อคนไข้เนี่ยมีความปลอดภัยที่สุดแล้วนะครับถึงจะให้กลับบ้านได้นะครับผม
คุณหมอพาทัวร์ห้องหน่อยได้ไหม
อันนี้เป็นห้องพักนะครับผมอันนี้เป็นห้องพักคนไข้นะครับของที่โรงพยาบาลศัลยกรรมตกแต่งดิอาทนะครับก็มีเตียง จะปรับได้นะครับปกติคนไข้หลังผ่าตัดหนังหน้าท้องเราก็จะให้นอนหัวสูงแล้วก็งอตัวเอาไว้ก่อนเพื่อลดแรงตึงของแผลนะครับก็จะทำให้แผลหายได้เร็วกว่านะครับอันนี้ออดเอาไว้เรียกพยาบาลเรียกเจ้าหน้าที่นะครับผมแล้วก็มีออกซิเจนอันนี้ตัวให้ออกซิเจนต่อออกซิเจนนะครับอันนั้นเอาไว้เป็นเครื่องดูดเสมหะดูดอะไรนะครับเนาะก็จะเป็นระดับมาตรฐานโรงพยาบาลชั้นนำในประเทศไทยนะครับผมดูทีวีได้ครับก็นอนดูไปได้เรื่อยๆ <laughs> นี่ครับก็จริงๆแล้วมันเหมือนคอนโดที่หนึ่งเลยนะเหมือนห้องสตูดิโอคอนโดนะผมว่า ญาติสามารถนอนได้นะครับนอนได้แล้วก็ใช้สิ่งอำนวยความสะดวกได้หมดเลยนะครับ
สวยไหมคุณหมอ
สวยงามครับผมห้องน้ำสวยงามไม่ใช่เหมือนโรงแรมเลยนะผมว่านะ ตกแต่งเหมือนโรงแรมเหมือนคอนโดเลยโถนี่เป็นอัตโนมัตินะครับใช้กดปุ่มเอาทุกอย่างกดปุ่มนะครับแบบญี่ปุ่นเลยแน่สะดวกสบาย
อ๋อ
ตึง หมอนกับผ้าห่มเอา
สำหรับเสริมให้ญาติคนไข้
อ่า ให้นอนได้เป็นเพื่อนกัน อันนี้มีตู้นิรภัยอยู่เก็บของมีค่าได้นะฮะ
อืม
อ่าแต่จริงๆแล้วก็ไม่ต้องกังวลนะฮะที่นี่ปลอดภัยสูงสุดเพราะว่าประตูนี้จะเข้ามาก็ต้องมีรหัสเข้าออกนะครับเพราะจะไม่มีใครที่ แอบเข้ามาได้ต้องรีบมานะครับเพราะไม่งั้นส่วนใหญ่จะเต็ม